สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพวกผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการแสงธรรมแห่งศรัทธา แสงธรรมในยามเช้าก่อนที่จะไปทำงานครับ รับสิ่งดีๆ เพื่อความเป็นมงคลก่อนไปทำงานครับท่านผู้ชมครับ แน่นอนครับวันนี้เราจะพูดถึงความกตัญญูซึ่งวันนี้สังคมเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนใครเปลี่ยนฮะวัยรุ่นนะฮะเพราะวันนี้เนี่ยแต่เดิมมาสังคมเราต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ นี่คือการบ่มเพาะจากในวัฒนธรรม แต่ขณะเดียวกันวันนี้วัฒนธรรมเปลี่ยนไปนะฮะนั่นก็หมายความว่าสิ่งวันนี้เขากำลังคิดว่าวันนี้ฉันกำลังเป็นภาระแล้วเหรอเกิดมาฉันเป็นภาระแล้วเหรอวันนี้ต้องกราบเรียนท่านเจ้าอาวาสกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับครับ
เจริญพรโยมจัดชัยแล้วก็ท่านผู้ชมด้วย
พระอาจารย์ แย่แล้ว แย่แล้วอย่างนี้สังคมการความศรัทธาอย่างนี้แย่แล้วครับพระอาจารย์ฮะทำยังไงล่ะพระอาจารย์
ก็ ยังยังได้อยู่ยังไม่ถึงขั้นแย่หรอกก็จริงๆแล้วที่มันเป็นอย่างนี้เราขาดเรื่องคำสอนที่ดี
ฮะ ครับพระอาจารย์
ในสังคมทั้งพ่อแม่ด้วยจริงๆสังคมเราเริ่มต้นเนี่ยถ้าเรานับในหนึ่งช่วงก็คือพ่อแม่ถ้าพ่อแม่มีการอบรมบุตรธิดาให้ดีให้เหตุให้ผลในเรื่องของความกตัญญูเด็กก็จะสืบสืบกันต่อกันมาโยมต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าในบางครั้งเด็กที่เกิดมาที่ไม่มีพ่อแม่ก็จะไม่ได้เข้าใจเหตุผลว่าทำไมเราไม่มีพ่อแม่
อืม อืม ครับพระอาจารย์
และพ่อแม่เนี่ยก็ยังไม่มีความรับผิดชอบ
อืม
แต่มันก็ยังเป็นส่วนน้อยจริงๆแล้วถึงมีหรือไม่มีก็ไม่ใช่ประเด็น
ฮะ
ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือความกตัญญูเนี่ยเราต้องเริ่มจากในครอบครัวแม่เนี่ยตั้งท้องลูกหนึ่งคนใช้เวลาอย่างเฉลี่ยก็คือเก้าเดือนในระยะเวลานั้นเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งน้ำหนักเพิ่มขึ้นลำบากทำงานไม่ได้สามีก็ต้องออกไปทำงานหาเลี้ยงเมียแล้วก็ลูกในท้อง
อืม
อันนี้ยังแค่เริ่มต้นนะเมื่อเกิดมาเสร็จลูกเนี่ยเด็กเนี่ยเป็นอะไรที่เลี้ยงยากมากพ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงดูยังต้องไปทำงานด้วย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะเลี้ยงเด็กคนคนหนึ่งเนี่ยถามว่ามันเป็นเรื่องยาก
อือฮึครับ
แล้วทำไมมันเกี่ยวเรื่องถึงความกตัญญูในขณะนั้นเนี่ยพ่อแม่เนี่ยไม่เคยเรียกร้องสิทธิ์เลยพ่อแม่รู้แต่ว่าเมื่อเราคลอดลูกออกมาแล้วเนี่ย เด็กคนนี้คือเลือดเนื้อเชื้อไขของเรา เราจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขาโดยไม่มีเงื่อนไข ตราบพ่อแม่แก่เฒ่าลง ถ้าเราคิดได้เราเข้าถึงหลักธรรมได้หรือ เรามีมโนธรรม
ครับพระอาจารย์
เราก็จะมองกลับไปว่าพ่อแม่ก็ไม่เคยมีเงื่อนไขกับเราเราก็ไม่ควรมีเงื่อนไขกับพ่อแม่ เราก็ควรเลี้ยงดูท่าน
อืม
ในยามที่ท่านแก่ชราลง
ครับ
ไม่มีใครคนไหนหรอกโยมพ่อแม่เนี่ย
อืม
ที่จะบอกว่า ถ้า ลูกโตขึ้นนะต้องเลี้ยง
อืม
ต้องเลี้ยงฉันถ้าพ่อแม่ไม่แก่ลงยังไงเชื่อเถอะพ่อแม่จะเลี้ยงดูลูกจน
อืม
สุดความสามารถ
ครับ
นะ
ครับพระอาจารย์สังคมวันนี้เนี่ยนี่คือเรื่องจริงนะพระอาจารย์สำหรับเลยลูกเก้าคน อ่ามีข้ออ้างหมดเลย ว่าไม่ว่าง อย่างนี้เนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่แล้วนะฮะท่านพระอาจารย์สำหรับคำว่าไม่ว่างที่จะเลี้ยงดู
ก็สังคมมันเสื่อมลง
อืม
มันเสื่อมลงในหลายๆด้านเสื่อมลงตั้งแต่สถาบันครอบครัวเราที่เป็นสถาบันเริ่มต้น ทุกคนเนี่ย คำว่านิยามพ่อแม่บุพการีหรือผู้มีพระคุณเนี่ย มันถูกกิเลสถูกตัณหาเนี่ยมาบดบังบดบังในนี้นี้คืออะไร อย่างเช่นโยมยกตัวอย่างมาลูกเก้าคน
อืม
ลูกเก้าคนที่พ่อแม่ได้คลอดออกมาได้เลี้ยงออกมาเนี่ย ลูกอาจจะลูกคนที่แปด ก็ใช้ข้ออ้างว่าพ่อแม่ไม่เคยเลี้ยงฉัน ไม่เคยดูแลฉันเพราะฉะนั้นฉันก็จะไม่ดูแลพ่อแม่ฉันไม่ผิด ฉันไม่บาป
อืม อืม
แต่หารู้ไหมว่าบาปมันได้เกิดขึ้นแล้ว พ่อแม่เนี่ยมีลูกเก้าคนเป็นไปไม่ได้โยมถ้าลูกเก้าคนเนี่ยถ้าพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงดูอะไรเลยเนี่ย จะเกิดขึ้นมาได้หรือดำรงชีวิตได้ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นจริงๆโยมที่กำลังใช้เหตุผลอย่างเงี้ยในการทิ้งพ่อแม่เราขอให้หยุดเสีย เพราะว่า โยมก็ได้สร้างกรรม กรรมใหญ่หลวงกับพ่อแม่เอาไว้
อืม
จริงๆถึงแม้เราจะไม่สามารถดูท่านให้ดีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราก็ดูให้ดีที่สุด ดูให้ดีที่สุดนะมันจะเป็นการตอบแทนพระคุณของท่านได้ดี
อืม เขาบอกอย่างนี้ครับอาจารย์ว่าความกตัญญูนี่คือบ่อเกิดแห่งคนดี แต่ไม่ใช่คนรวยนะพระอาจารย์
ใช่ใช่จริงๆแล้ว มันก็ใกล้ๆกัน
<laughs> ครับ
จริงๆแล้วมันมีคำหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ฉันสอนมาว่าความกตัญญูเนี่ยนะ เมื่อเรามันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยจะเกิดขึ้นกับพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
หรือคนที่มีบุญคุณกับเราเนี่ย สิ่งพวกนี้จะไม่สูญเปล่า โยมลองนะฉันจะยกตัวอย่างให้ฟัง
ครับ
เอ่อโยมมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยที่นับถือ
อืม
ถึงเวลา โยมตอบแทนบุญคุณเขาวันหน้าเนี่ยเวลาเขาไปเจอ บุคคลอื่นเนี่ยเขาก็จะ
อืม
บอกต่อความดีของโยม
โอ้สุดยอด
ว่า เออโยมฉัตรชัยนี่เขาดีนะเขาเป็นคนที่กตัญญูนะพ่อแม่เขาเลี้ยงดูหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือเข้ามาเขาก็มีความกตัญญูกลับกัน
อืม
เนี่ยไปบอกตอนที่โอ้คนคนนี้ไม่มีความกตัญญูเลยแม้กระทั่งพ่อแม่ไม่เลี้ยงเป็นโยม โยมจะคบหาคนประเภทนี้ไหมหรือจะเอามาเข้าไปในองค์กรไหมไม่มีทาง
อืม ครับอาจารย์
นั่นแหละก็คือมันจะตัดทางของเราไปโดยสิ้นเชิงเลย
โอ้สาธุนะฮะมันเป็นเป็นอย่างนี้เป็นทางแห่งความร่ำรวยนะเนี่ยพระอาจารย์
นะ ใช่เป็นปากต่อปากโยมจะเซ็นสัญญาอยู่อย่างเงี้ยสักพันล้านอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ฮะ ฮะ
อ้าวคนนี้ที่เคยออกทีวีเนี่ยทิ้งพ่อแม่ไว้ไม่มีใครร่วมทำธุรกิจกับโยมหรอก
อืม
เพราะถือว่าไม่มีคุณธรรมกับจริยธรรม
โอ้สาธุ
เราไปทำธุรกิจของคนอื่นดีกว่าเห็นไหม
ครับ ครับ
ก็ความกตัญญูเหมือนกันนะ
อ่าฮะอืมแหม่จะจะขอเล่าประสบการณ์ตัวเองหน่อยครับพระอาจารย์ครับอ่าฮะสำหรับในตัวเองก็คือว่าผมเนี่ยทิ้งเงินห้าหมื่นเงินเดือนเนี่ยพระพระอาจารย์ห้าหมื่นเจ็ดหมื่นเนี่ยอ่าเพื่อที่จะมาดูแม่ที่นอนติดเตียง
อ้าวได้ได้
อ่าหลายเดือนเลยครับพระอาจารย์พระอาจารย์ถ้าไม่มีวันนั้นผมก็ไม่มีวันนี้
ถูกต้องถูกต้อง
นะฮะพระอาจารย์มันก็เป็นเรื่องที่แปลกครับพระอาจารย์อืมนี่คือสิ่งที่ว่าผมก็จะไม่มีพิธีกรที่ชื่อว่าอาจารย์ฉัตรชัยตรงนี้เลยพระอาจารย์
ถูก ใช่มันมี อานิสงส์ของมัน
ครับพระอาจารย์
อานิสงส์ของมันบางที เราคนที่ไม่เคยศึกษาธรรมะหรือคนที่ไม่เคยเข้าถึงหลักธรรมคำสอนเนี่ยอาจจะมองว่า มันเป็นเรื่องงมงายมันเป็นเรื่องเชื่อถือไม่ได้แต่จริงๆโลกเนี่ยเราสร้างมาด้วยพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้แล้วมีเหตุย่อมมีผล
อืม
มีมืดย่อมมีสว่างทำความดีก็ต้องได้ผลดี
อืม
เมื่อเราทำความชั่วเราก็ต้องได้รับผลชั่วนั้นเนืองๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม
เราจงอดทนเหมือนการปลูกต้นไม้ทำความดีเหมือนการปลูกต้นไม้ทำความดีนี่ทำได้ยาก เราเอาเมล็ดมะม่วงสักหนึ่งเมล็ดเนี่ย ไปเพาะลงดินกับเราตอนกิ่งออกมาเนี่ย
อืม
สุดท้ายเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบความดีความชั่วกับต้นมะม่วงสองต้นนี้ต้นที่เพาะด้วยเมล็ดเนี่ย จะแข็งแรงกว่า จะทนกว่าแต่ต้นที่ตอนด้วยกิ่งเนี่ย
อืม
จะเห็นลูกได้ไวเพราะมันโตกว่า ก็เหมือนกัน
ครับ
คนก็จะบ่นว่าแม่ทำความดีไม่เคยเห็นผลเลยเหมือนผลมะม่วงที่เราปลูกด้วยเมล็ดนั่นแหละ
อืม
แต่กลับกันต้นที่ตอนกิ่งนั้นออกลูกแล้ว ความชั่วเนี่ยมันเห็นผลไว
ครับ
แล้วมันก็จะอยู่ติดตัวเราจนตาย
อืม
ความดีเห็นผลช้ามันก็ยังอยู่ติดตัวเราเหมือนกันทุกคนต่างสรรเสริญผู้ที่ทำความดี
อืม อืมสาธุครับพระอาจารย์ครับแต่ขณะเดียวกันอันนี้ ที่ผ่านมาแล้วเราพูดในฐานะลูกนะครับอาจารย์แต่ทีนี้เนี่ยก็ยังมีพ่อแม่อีกหลายส่วนเหมือนกันที่ไถเงินลูกเหมือนกัน
อ่าคราวนี้
<laughs> เออครับพระอาจารย์
คราวนี้โยมลอง ค่อยๆคิดแล้วใจเย็นๆทุกคนนะ
อืม
ธรรมชาติเนี่ย ที่เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย น้อยมากพ่อแม่ที่ไม่รักลูก แต่สิ่งใดๆแล้วก็ตามเนี่ย พ่อแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่สูงส่ง
อืม
เราเนี่ยถ้าพ่อแม่โยมบอกว่าเหตุการณ์พ่อแม่มาไถเงินลูกเนี่ยเราต้องดูบริบทของเขาด้วยว่า พ่อแม่เนี่ย จะมาเอาเงินไปทำอะไร
อืม
อ่าอย่างเช่นไปดื่มเหล้าเล่นการพนันเราในฐานะลูกที่ดีเราก็ควรจะห้ามอันนั้นเห็นด้วย
อืม ครับ
แต่ถ้าพ่อแม่เอาไปใช้ในสิ่งที่จำเป็น และเราสามารถให้ได้ เราก็จะ ยังไงนะเราก็ควรตอบแทนท่าน
อืม
ในบางครั้งเนี่ยมันจะมีความรู้สึกหนึ่ง สังคมเราตอนนี้มันมีความดิ้นรนกันสูง
อืม
เมื่อลูกไปทำงานเนี่ย ก็เกิดภาระต่างๆของตัวเองที่อยู่ในสังคมอาจจะเป็นค่าเช่าบ้านค่าผ่อนรถผ่อนบ้านค่ากินค่าใช้แต่เวลาพ่อแม่มาขอมันก็เลยมองเป็นว่า
อืม
เนี่ยมาไถเงินอีกแล้วจริงๆมันเป็นส่วนน้อย
อืม
เป็นส่วนน้อยจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเนี่ยที่โยมถามฉันมาเนี่ยฉันมองเห็นว่า มันเป็นส่วนน้อยให้ดูไปตามบริบทอย่าไปเหมารวมว่าพ่อแม่ไถเงิน
ครับ อืม
ต้องดูบริบทท่านก่อนว่าท่านเอาไปทำอะไรนะและใจเรามันก็จะสบายลง
อืม ฮะ
ถ้าเราให้ท่านไม่ได้เราก็ให้คำตอบท่านดีๆว่า ในขณะนี้ตัวดิฉันตัวผมเองก็ยังมีความลำบากอยู่
อืมอืม
เป็นไปได้ไหมที่จะลดน้อยลง หรือยังไม่ต้องใช้จะดีสักกว่าเมื่อเราไปปรามาสหรือเราไปด่าบุพการีเนี่ย จะเป็นเรื่องจริงหรือมันไม่ใช่หน้าที่ของบุตร
ครับพระอาจารย์
บุตรไม่ควรบุตรธิดาไม่ควรไปด่าบุพการี
อืม
ใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าจริงๆแล้วมันจะติดกรรมกันไปนะโยมนะพ่อแม่เนี่ยเป็นของสูงนะ
โอ้ย ขนลุกอืมครับพระอาจารย์ พระอาจารย์แต่ขณะเดียวกันผมก็เห็นในละครนะพระอาจารย์นะที่แบบว่าเอามาขออ่าพ่อแม่มาขอเงินลูกมากินเหล้าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ขณะเดียวกันนะพระอาจารย์นะฮะ อพอลูกไม่ให้บอกนู่นด่าลั่นแล้วไอ้ลูกอกตัญญูนู่น มันกลายเป็นเรื่องเสื่อมเสียไปเลยนะพระอาจารย์
เสื่อมเสียถูกต้องนั่นแหละไงก็เราเรากำลังจะบอกว่า พ่อแม่เนี่ย ไม่ได้ถูกเสมอหรือไม่ได้ผิดตลอดอย่างถ้าพ่อแม่เนี่ยที่เป็นอย่างเงี้ย
อืม
เราในฐานะลูกเราควรจะอธิบายท่าน หรือหาคน ที่เราจะไปอธิบายท่านได้เราจะยกตัวอย่างว่า คุณแม่เนี่ยดุเรา ไม่ใช่ตัวเรานะดุเราเนี่ย
ครับ ครับพระอาจารย์
แต่จริงๆแล้วคุณแม่เนี่ยทำผิด
อืม
เราเมื่อเราเป็นลูกเราไม่สามารถจะไปบอกว่า แม่ผิดหรือไปด่าทอท่านได้เราเดินไปหาพ่ออีกคนหนึ่ง
อืม
พ่อวันนี้ผมทำเรื่องอย่างนี้นะแต่ผมมาทำถูกแต่แม่เข้าใจว่าเป็นเรื่องผิด
อืม
ขอให้พ่อไปช่วยอธิบายให้หน่อย เห็นไหม
ครับ
มันจะดูดีกว่าที่เราไปว่าบุพการีตัวเอง
อืม
กลับกันเหมือนกันถ้าพ่อว่าเราเราก็ให้แม่ไปคุยกับพ่อแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆแล้ว
อืม
สู้เดินหนีเสียดีกว่า จะไม่เกิดกรรมกันต่อไป
อืม โอ้โหสาธุครับพระอาจารย์แต่ขณะเดียวกันนะบางทีมันก็เผลอเลอเหมือนกันนะพระอาจารย์เถียงพ่อแม่ว่าพ่อแม่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยอารมณ์แต่การที่เราจะสามารถที่จะตัดกรรมได้เนี่ยเรากราบพ่อแม่เนี่ยถือว่าเป็นการตัดกรรมได้ไหมครับพระอาจารย์
นะ ถ้าถามส่วนตัวนะ มันก็ทำให้เบาบางได้แหละแต่คำว่าตัดมันคงไม่ได้จริงๆแล้วการกล่าวล่วงบิดามารดาเนี่ย
อืม
บางทีเนี่ยบางคนเนี่ยน่าเห็นใจน่าเห็นใจยังไง เอ่อบิดามารดาเป็นอัลไซเมอร์ แล้วเราต้องดูแล
อืม โอ้จริงอืมอืมอืม
เห็นไหมเราต้องดูแลเนี่ยคนข้างนอกก็จะมองเราว่าโอ้ทำไมดูแลคนแก่
อืม
อย่างนี้แต่จริงๆแล้วตัวเราเองนั้นที่รู้และเมื่อโยมถามมาว่าบางทีเราเผลอเลอเนี่ยไปว่าบิดามารดาเนี่ยก็ต้องกลับมาดูว่ามีเจตนาไหม เราเชื่อทุกคนนะลูกที่อยู่กับพ่อแม่ไม่มีเจตนาหรอก
อืม อืม
ยังไงก็ไม่มีเจตนาแต่คราวนี้บางทีมันพลั้งเผลอไปด้วยความเหนื่อยปัญหาเรื่องงานปัญหาทางสังคมปัญหาทางครอบครัว
อืม
มันก็เลยทำให้เรากล่าวผิดไปบ้าง
อืม
แล้วก็เราก็ได้ทำการขอขมาเหมือนที่โยมบอกเนี่ยแล้วพ่อแม่เขาก็จะให้อภัยเสมอ ไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่รักลูก
ครับพระอาจารย์แค่เบาบางเหรอพระอาจารย์ <laughs>
นะ อืม จริงๆแล้วมันต้องดูบริบท
ครับ
บางทีไม่ได้ตั้งใจมันก็ไม่มีเหตุพุทธเจ้าถามว่าตรัสเคยตรัสเนี่ยกรรมมันเกิดจากอะไรการกระทำ
อืม
ถ้าเราจงใจเนี่ยยังไงกรรมนั้นมันก็เกิด
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยเราก็อย่าไปทำมันเสีย
อืม
เราก็ทำแต่ความดีเมื่อเราผิดไปแล้วเคยพลั้งผิดไปเราก็ตั้งใจในใจเลยว่าต่อไปเราจะใจเย็นลง
อืม
เราจะคุยกับแม่ดีๆคุยกับพ่อดีๆเพราะวันหนึ่งโยมก็จะไม่ได้ยินเสียงเขาอีกแล้ว
ครับ ครับ
มันเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาคือลูก ทุกคนเนี่ยจะเบื่อพ่อแม่ตั้งแต่เด็กเนี่ยเบื่ออะไรเดี๋ยวแม่ต้องปลุกไปโรงเรียนแล้ว
อืม อืม
พ่อต้องปลุกไปโรงเรียนเดี๋ยวพ่อแม่ก็เจ้ากี้เจ้าการให้ทำนั่นทำนี่แต่สุดท้ายวันหนึ่งเนี่ย
อืม
เมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาโยมก็รู้เราลืมตาขึ้นมาเราจะไม่ได้เจอท่านอีกแล้วนะ เสียงที่พร่ำบ่นไม่มีพร่ำสอนไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างที่เรายังได้อยู่กับท่านเนี่ยเราก็ตอบแทนในสิ่งดีๆให้ต่อไปนี้คือ
อืม
เราไม่ต้องไปสร้างเวรกรรมต่อกัน
ครับ
เวรกรรมต่อกันในที่นี้หมายความว่า เราก็ไม่เป็นภาระของพ่อแม่
อืม
พ่อแม่ก็ไม่ได้เป็นภาระของเรา ถ้าชาติหน้าได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง เราก็ไม่ต้องมาชดใช้ซึ่งกันและกันจะไม่สบายกว่าหรือนะ
อืมอืม ผมเชื่ออย่างนะครับพระอาจารย์ว่ามีเฉพาะแค่สังคมไทย หรือสังคมแห่งพุทธศาสนาที่พอพูดถึงพ่อแม่แล้วน้ำตาคลอเบ้าทุกครั้ง
จริงๆมันก็สมควรโยม
อือฮึ
เรา เมื่อก่อนเนี่ยถ้ายกตัวอย่างเราเราตอนเป็นฆราวาสเราเคยอ่าน
อืม
แต่เราจำไม่ไม่ได้แน่นอนนะลูกของเอ่อเรื่องของหลวงพ่อพระพยอม
ครับ
ที่พ่อท่านเมาแล้วท่านทำตกลงไป
อ๋อ อ่าฮะ
นั่นน่ะเรื่องนั้นน่ะมันติดอยู่ในใจเราเสมอมาแล้วก็ถึงบอกไงว่า ขนาดตรงนั้นเนี่ยหลวงพ่อก็ทำถูกหลวงพ่อก็ไปทำงานเหนื่อยนะ
ครับ
แม่ก็โยมแม่ก็ทำงานเหนื่อย
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่โยมพ่อท่านบอกว่าสมัยเด็กก็ไม่เคยให้ลิ้นให้ไหลไปไต่ไปตอมเนี่ยแหละคือมันมันเป็นสิ่งที่ ที่ฟังแล้วมันประเสริฐคือคนเราที่เรานับถือศาสนาพุทธเนี่ย
อืม
มันเงื่อนไขมันก่อเกิดอย่างนี้อยู่แล้วก่อเกิดคืออะไรก็คือว่าทำให้คนคิดดีทำให้คนทำดี แต่ถ้าเราไปเจอสังคมอื่นๆที่ไม่มีวัฒนธรรมเหมือนสังคมไทยเนี่ย ก็อาจจะเห็นการเป็นอยู่คนละแบบอย่างเช่นญี่ปุ่น
อืม
ทำไมญี่ปุ่นคนแก่ล้นเมืองล้นประเทศเพราะว่าหนุ่มสาวก็เข้าไปทำงานในเมืองแล้วก็ทิ้งคนแก่ไว้
อืม
คนแก่เปรียบเสมือนภาระ แต่จริงๆก็ไม่ใช่ทั้งหมดแต่เราก็เห็นว่าการปฏิบัติเขาเนี่ยจะสู้กับศาสนาของเราเนี่ยพุทธเนี่ยไม่ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ควรจะดีใจที่เราได้เกิดมา พบศาสนาพุทธได้พบคำสอนของพระพุทธองค์จนทำให้เราเนี่ยได้อยู่ในหนทางที่มันถูกต้อง
ครับพระอาจารย์สุดท้ายนี้นะครับพระอาจารย์สำหรับในแง่คิดของทั้ง
นะ
พ่อแม่แล้วก็แง่คิดของทั้งลูกอะครับพระอาจารย์ให้เขาเนี่ยได้เห็นความเมตตาอะไรเงี้ยต่อกันความกตัญญูต่อกันนะครับพระอาจารย์ครับอ่าฮะ
อ๋อถ้าแง่คิดเนี่ยส่วนตัว พ่อหรือแม่เนี่ยเมื่อให้กำเนิดบุตรหรือธิดามาแล้วเนี่ย มันเป็นความรับผิดชอบ มันคือความรักที่ให้เกิดขึ้นมา หน้าที่ของท่านก็คือเลี้ยงดูบุตรธิดาของท่านเนี่ยให้เติบโตให้ความรู้ให้ความรักเอาใจใส่ ต่อเมื่อพ่อแม่ได้แก่ลงแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของบุตรธิดา บุตรธิดาก็ควรจะตอบแทนพ่อแม่เหมือนตอนที่พ่อแม่ให้กำเนิดท่านมาก็คือดูแลเอาใจใส่หาอาหารหาสิ่งต่างๆที่ดีที่สุดสำหรับท่าน เมื่อเราตอบแทนซึ่งกันและกันแล้ว มันก็จะเกิดคำว่ากตัญญูกตเวทีขึ้นมา เราจะไม่ผิดกับคำคำนี้และชีวิตเราก็จะมีแต่ความสุข มันจะเกิดเป็นวงจรชีวิตเมื่อเราปฏิบัติอย่างนี้กับพ่อแม่วันหนึ่งเรามีบุตรมีหลานเขาก็จะมองตัวอย่างเราเขาก็จะปฏิบัติไปเป็นลูกโซ่ เมื่อทำอย่างนี้ได้ทุกครอบครัว ปัญหาพ่อแม่ถูกทิ้งปัญหาลูกที่ถูกพ่อแม่ทิ้งมันก็จะหมดไปนะโยมนะ
โอ้โห พระอาจารย์ ซาบซึ้งจริงๆสำหรับในบริบทในเรื่องของที่ต้องเอาสิ่งนี้ไปเป็นตัวอย่างในการในการเผยแผ่นะฮะพระอาจารย์สุดท้ายของสุดท้ายครับพระอาจารย์ครับสำหรับในส่วนที่เรื่องเรื่องของความกตัญญูเนี่ยความกตัญญูจริงๆแล้วเนี่ยคืออะไรกันแน่ครับพระอาจารย์ครับสำหรับในความหมาย
ความกตัญญูใช่ไหม
อ่าฮะ
กตัญญูกตเวที
คือการต้องเลี้ยงดูพ่อแม่อย่างนี้อย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ก็คือความ ไม่ไม่เราอย่าไปตีเรื่องพ่อแม่อย่างเดียวจริงๆผู้มีพระคุณบางทีเด็กคนหนึ่งเนี่ยโตมาไม่มีพ่อแม่ถูก
ครับ อืม
ครอบครัวหนึ่งเอาไปเลี้ยงแล้วก็ต้องกตัญญูอีกครอบครัวหนึ่ง
อืม
ก็คือการรู้คุณนั่นแหละกตัญญูกตเวที
อ๋อ ฮะ
ก็คือเรารู้คุณของคนที่ให้คุณกับเราตอบแทนคุณนั้นเมื่อเราสามารถตอบแทนได้และเห็นสมควร เราถึงได้ขึ้นชื่อขึ้นชื่อว่ากตัญญูเพราะฉะนั้นนิยามมันง่ายมากเราไม่ต้องไปแปลให้มันซับซ้อนก็คือ กตัญญูก็คือขอให้รู้คุณเท่านั้นเองรู้คุณคนที่ให้คุณแก่เรา
อ่าอ๋อครับพระอาจารย์แหมวันนี้เนี่ยสุดยอดสำหรับในเรื่องของบริบทในการดำเนินชีวิตนะครับพระอาจารย์นะฮะอ่าฮะท่านผู้ชมก็เช่นเดียวกันครับสำหรับในวันนี้ผมเชื่อมั่นเลยครับว่านี่คือส่วนหนึ่งในบริบทที่ท่านสามารถที่จะเอาแก่นแท้แก่นธรรมไปสามารถที่จะดำเนินชีวิตแก่ทุกๆท่านได้นะฮะกราบนมัสการลาแล้วครับน้องเกียงเจ้าครับครับครับนี่คือรายการแสงธรรมแห่งศรัทธาและอยากให้ทุกคนมีแสงธรรมอยู่ในใจครับวันนี้ผมอาจารย์ฉัตรชัยและทีมงานต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
นะ นะ เจริญพรจ้ะ จ้ะเจริญพรจ้ะ สาธุ